สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยา ทศพล นิสิตคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ ห้า นิสิตในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ตอนนี้กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนวัชรวิทยาจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรงเรียนวัชรวิทยาและชุมชนรอบๆโรงเรียนว่ามีบริบทและสภาพแวดล้อมอย่างไรบ้าง และระหว่างโรงเรียนกับชุมชนมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนวัชราวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสาม ถนนเทศบาลสอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใจเมืองกำแพงเพชร มีชุมชนล้อมรอบ ทั้งหมู่บ้านจัดสรร ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า บ้านเรือนประชาชน สถานที่ราชการ รวมไปถึงการทำการเกษตรของเกษตรกร เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ สถานที่ หรือสิ่งที่งดงามของชุมชนบริเวณโรงเรียนวัชรวิทยา มีมากมาย วันนี้จะขอนำเสนอโบราณสถานที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นโบราณสถานที่งดงามแห่งหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชร นั่นก็คือวัดกะโลไทย โบราณสถานวัดกะโลไทย พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐเรียกว่าวัดยม เป็นวัดเก่าแก่ไม่ทราบที่มาที่ชัดเจน ตั้งอยู่บริเวณนอกอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร บริเวณฝั่งเมืองกำแพงเพชร สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ในยุคเดียวกับการสร้างเมืองนครชุม ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คือ เป็นวัดที่เคยใช้เป็นที่ประทับแรมของกองทัพกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา เมื่อครั้งยกทัพไปตีเมืองเหนือ วัดกะโลไทยมีโบราณสถานที่โดดเด่น คือ เจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ภายในมีโบราณสถานที่ยังปรากฏอยู่ประกอบด้วย พระวิหารที่เหลือเฉพาะส่วนฐานโดยเป็นผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าสู่ทิศตะวันออกตามคตินิยมของสุโขทัย เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือทรงดอกบัวตูม เป็นเจดีย์ประธานขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ด้านหลังพระวิหาร เป็นเจดีย์ที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์สวยงาม ตั้งอยู่โดดเด่นเป็นประธานของวัด โดยในแต่ละปีชุมชนวัดกะโลไทยและชุมชนใกล้เคียง จะมีการทำบุญจัดขบวนแห่ผ้าห่มองค์เจดีย์วัดกะโลไทย เนื่องจากทางคณะกรรมการชุมชนวัดกะโลไทยได้เล็งเห็นว่า เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตลอดในช่วงก่อนเข้าพรรษา จึงได้จัดแห่ผ้าห่มเป็นประจำทุกปี โดยจะมีการจัดพิธีบวงสรวงและทำบุญ ตกแต่งริ้วขบวน ทำการเดินเวียนประทักษิณ ก่อนร่วมกันนำผ้าขึ้นไปห่มบนองค์เจดีย์ ทั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคล ชาวบ้านได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้า จึงถือปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ วัดกะโลไทยจึงถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่และงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองกำแพงเพชร ที่คนกำแพงเพชรควรภูมิใจและดูแลรักษาให้คงสภาพที่สมบูรณ์ สวยงาม เพื่อไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมที่งดงามในอดีต สถานศึกษาให้บริการชุมชน สถานศึกษามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของชุมชน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น ชุมนุมโจงแดงของโรงเรียนวัชรวิทยา ได้นำนักเรียนร่วมแสดงเวทีกลางในงานกินก๋วยเตี๋ยวเที่ยวเมืองกำแพง ณ ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สิริจิตรอุทยาน และได้นำนักเรียนเข้าร่วมแสดง ณ วัดพระบรมธาตุนครชุม จังหวัดกำแพงเพชร เนื่องในวันมาฆบูชา โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดกับทางชุมชน และได้มีการช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอัคคีภัย และในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า โรงเรียนวัชรวิทยาร่วมกับคณะครู ได้จัดโครงการวันละไลฟ์กล่อมใจด้วยดนตรี เพื่อให้ผู้ที่รับฟังรู้สึกผ่อนคลายจากความเครียด และส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปให้ได้ ชุมชนให้บริการสถานศึกษา หน่วยงานภายนอกได้ให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆกับทางโรงเรียน เช่น เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้ให้ความอนุเคราะห์รถน้ำเพื่อทำความสะอาดถนน และบริเวณรอบๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และยังได้ให้ความอนุเคราะห์ในการพ่นยากันยุงเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก และในกิจกรรมกีฬาสี หน่วยงานต่างๆ ได้ให้การสนับสนุนในเรื่องของอาหาร อุปกรณ์กีฬา คณะกรรมการตัดสิน และการพยาบาล โรงเรียนและชุมชนมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มีการช่วยเหลือกัน ทั้งโรงเรียนส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน มีการรักษาอัตลักษณ์ของชุมชน ทั้งมีการเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมหรืออบรมต่างๆ ที่ทางชุมชนขอความอนุเคราะห์ และทางชุมชนมีการให้ความรู้เรื่องต่างๆกับนักเรียน ช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์งบประมาณ สิ่งอำนวยความสะดวก และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของนักเรียน โรงเรียนวัชรวิทยา ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพและความร่วมมือของภาคีเครือข่าย พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสากล สอง ส่งเสริมและพัฒนาครูตามมาตรฐานวิชาชีพสู่มาตรฐานสากลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม พัฒนาการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพเพื่อความเป็นเลิศ โดยเน้นหลักการกระจายอำนาจสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล สี่ ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธวิสุทธิโมลีศรีวัชรินทร์ องค์พระมีขนาดส่วนสูง สองจุดห้า เมตร เป็นพระพุทธรูปปางประทานพร ซึ่งเรียกว่าหลวงพ่อวัชระ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาววัชรวิทยาทุกคน ด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปของโรงเรียนวัชรวิทยา มีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ อาคาร คือ อาคาร หนึ่ง อาคารวัชรินทร์ จัดให้เป็นห้องผู้อำนวยการ ห้องวิชาการ ห้องงบประมาณ ห้องแผนงาน และใช้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์และวิชาคณิตศาสตร์ อาคาร สอง อาคารวัชเรน ประกอบด้วยห้องกิจการนักเรียน ห้องแนะแนว และใช้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาไทย อาคาร สาม อาคารวัชเรนทร ใช้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาต่างประเทศ และวิชาสังคมศึกษา อาคาร สี่ อาคารวัชรปาณี เป็นอาคารเรียนสำหรับห้องเรียน อี พี นอกจากนี้ยังมีช็อปที่ใช้เรียนในรายวิชาพละศึกษา ศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์อีกด้วย และนอกจากห้องเรียนแล้วยังมีอาคารต่างๆ เช่น อาคารเกียรติยศ หอประชุมใหญ่ โดยด้านล่างของหอประชุมจะมีห้องสมุดโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีโรงอาหารและสหกรณ์ร้านค้า รวมไปถึงสนามกีฬาและสนามฟุตบอลด้วย การจัดการศึกษา เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โรงเรียนวัชรวิทยามีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ ผ่านโปรแกรม Google Meet เป็นหลัก โดยการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณครูนันทิดาฉัตรทอง คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงอยากเป็นครูใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยมีครูที่เป็นต้นแบบค่ะ ที่สอนให้เราเข้าใจแล้วก็มีความสุขในการเรียนค่ะ ครูในอดีตกับครูในปัจจุบันนะคะ แตกต่างกันตรงที่ครูในอดีตเนี่ยจะเป็นครู ครูจะเป็นศูนย์กลางนะคะนำเนื้อหาเนี่ยมาสอนเด็กๆ แต่ในครูในปัจจุบันเนี่ยนะคะจะเป็นโค้ชที่คอยแนะนำหรือชี้แนะสื่อนวัตกรรมต่างๆให้กับผู้เรียนค่ะ ค่ะการสอนในสถานการณ์โควิดนะคะ ในรูปแบบของการเรียนโรงเรียนเราก็จะเป็นการสอนในรูปแบบออนไลน์เต็มรูปแบบนะคะ ก็จะมีการออกแบบเวลาเรียนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้พักสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์บ้างนะคะ นอกจากนี้วิธีการสอนของคุณครูนะคะ ก็จะมีการปรับเนื้อหาให้สั้นแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการเพิ่มสื่อนวัตกรรมต่างๆนะคะ ให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนนะคะ นอกจากนี้การประเมินผลวัดผลนะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นให้กับผู้เรียนด้วยนะคะ การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยคุณครูนะคะก็จะมีการแนะนำสื่อนะคะ หรือเว็บไซต์ต่างๆให้กับผู้เรียนนะคะ ได้ค้นคว้านะคะเพิ่มเติมในเรื่องของเนื้อหาในแต่ละหน่วยการเรียนของผู้เรียนเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณชั้นสามของอาคารสองนะคะหรือว่าอาคารวัชเรนะคะโดยชั้นสามเนี่ยจะเป็นห้องปฏิบัติการที่สอนภาษาไทยทั้งหมดเลยนะคะโดยจะมีทั้งหมดแปดห้องค่ะประกอบไปด้วยห้องกลุ่มสาระ การเรียนรู้ภาษาไทยหนึ่งห้องค่ะแล้วก็ห้องที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งหมดเจ็ดห้องค่ะหน้าห้องเรียนของแต่ละห้องเรียนนะคะจะมีการจัดบอร์ดความรู้เกี่ยวกับรายวิชาภาษาไทยเป็นเกร็ดความรู้นะคะตัวอย่างเช่นคำราชาศัพท์ สำนวนไทย วรรณคดีไทยนะคะ การละเล่นไทย หรือลักษณะของคำบาลีสันสกฤตค่ะ และในและในแต่ละประตูของชั้นเรียนเนี่ยจะมีการจัดทำไวนิลเป็นรูปของวรรณคดีเรื่องต่างๆนะคะ อย่างเช่น อิเหนา รามเกียรติ์ สังทอง มัทนพาธาเป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในแต่ละห้องเรียนเนี่ยยังมีการจัดทำตารางสอนหรือว่าตารางการใช้ห้องเรียนไว้ให้สำหรับนักเรียนได้ดูด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในห้องเรียนค่ะ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ตามมาเลยค่ะ อีกไหม
โดยภายในห้องเรียนนะคะจะมีโต๊ะเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ตัวนะคะ ตามจำนวนของนักเรียน โดยในห้องเนี่ยจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โปรเจคเตอร์ ระบบเสียงลำโพงค่ะ และนอกจากนี้นะคะในทุกๆห้องเนี่ยจะมีการติดกล้องวงจรปิดในทุกๆห้องค่ะ และยังมีการติดเครื่องปรับอากาศนะคะในทุกๆห้องเรียนในทุกๆอาคารด้วยค่ะ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในยุคโควิด จะมีการจัดการเรียนการสอนผ่าน Google Meet ค่ะ ตามนโยบายของโรงเรียนนะคะ คือการสอนออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบค่ะ และมีการยืดหยุ่นมากขึ้น อย่างเช่น การเข้าเรียน การส่งงานของนักเรียนนะคะ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ และจะมีการวิเคราะห์ผู้เรียนก่อนการจัดการเรียนรู้ด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ จะแบ่งเป็นสามขั้นค่ะ คือขั้นนำ ขั้นสอน แล้วก็ขั้นสรุป ขั้นนำเนี่ยจะมีการกล่าวทักทายนักเรียนก่อนนะคะ ถามถึงสารทุกข์สุขดิบหรือเหตุการณ์ในปัจจุบันค่ะ สอง มีการแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ของแต่ละหน่วย สาม มีการใช้คำถามกระตุ้นนักเรียนให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้น สี่ มีการใช้เกมกระตุ้นนักเรียนให้นักเรียนมีความสนุกสนาน แล้วก็มีความสนใจในเรื่องนั้นๆด้วยค่ะ เกมที่เราใช้ก็จะเป็นเกมออนไลน์นะคะ อย่างเช่น Quiz Kahoot Blooket ปริศนาภาพ เกมผหมี่นะคะ จะเป็นในรูปแบบของออนไลน์ทั้งหมดค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นเกมผหมี่นะคะ หรือว่าเป็นเกมปริศนาภาพ แล้วก็เป็นเกม quiz ค่ะ ขั้นสอนนะคะ จะมีทั้งแบบบรรยายแล้วก็ปฏิบัติค่ะ การบรรยายเนี่ยจะมีการใช้สื่อ PowerPoint เป็นสื่อหลักนะคะ การสอนเนี่ยจะเป็นการสอนผ่าน Google Meet ทั้งหมดค่ะ สาม จะมีการเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนนะคะ โดยการถามเป็นรายบุคคล การถามนะคะจะเป็นการสุ่มถามจากการสุ่มวงล้อหรือว่าเป็นการเรียกชื่อนั่นเองค่ะ ขั้นสรุปนะคะจะมีให้นักเรียนกับครูเนี่ยจะมีการสรุปความรู้ร่วมกัน มีการให้นักเรียนตอบคำถามท้ายคาบนะคะ เป็นการถามตอบปากเปล่าค่ะ สาม ให้นักเรียนทำใบงานร่วมกัน ก็คือครูจะขึ้นใบงานที่หน้าจอหลักของคุณครูนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามค่ะ สี่ นะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้เป็นแผนผังความคิด เป็นความคิดรวบยอดของนักเรียนเองนะคะ สื่อและแหล่งเรียนรู้ของเราเนี่ยก็จะเป็น PowerPoint นะคะ จะเป็นสื่อหลักในการเรียนรู้ค่ะ จะมีใบความรู้จะเป็นใบความรู้ที่สรุปความรู้ให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น จะมีสื่อวิดีโอ มีเกม แล้วก็มี YouTube ค่ะ ใน YouTube เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการอ่านหรือว่าการพูดนะคะ อย่างเช่น การอ่านร้อยแก้ว การอ่านสุนทรพจน์ หรือการอ่านบทกลอนต่างๆ ค่ะ จะใช้สื่อ YouTube เป็นหลักนะคะ ภาระหรือชิ้นงานเนี่ย จะมีการให้ใบงานนักเรียนค่ะ แต่การให้ใบงานเนี่ยจะให้ทำในห้องเรียนเลยก็คือทำพร้อมกันทั้งห้องเป็นการลดภาระของนักเรียนนะคะ สอง ในเรื่องของการพูดในชั้นเรียนเนี่ยส่วนมากจะให้นักเรียนช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันอธิบายให้เพื่อนๆฟังค่ะ ส่วนการส่งงานนะคะ จะส่งงานในทางรายกลุ่มนะคะ และให้ส่งในห้องเรียนในกรณีที่เป็นทักษะของการพูดค่ะ การวัดและประเมินผลนะคะ หนึ่งเลยก็คือเช็คจากการตอบคำถามและการให้ความร่วมมือกันในชั้นเรียนของนักเรียนนะคะ สอง สอบเก็บคะแนน จะใช้โปรแกรม Google Form ค่ะ สาม มีการประเมินผลจากชิ้นงานของนักเรียนค่ะ ส่วนสี่เนี่ยก็คือประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน การให้ความร่วมมือการถามตอบของนักเรียนค่ะ